สวัสดีครับผมพบกับผ้ายันต์ หลวงพ่อครูบาวังอีก ชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับที่ มีการ เล่นหาหรือว่าสำหรับนักสะสมนะครับที่มีไว้ครอบครองนะครับ จุดสังเกตนะครับที่จะทำให้ดูผ้ายันต์ ชนิดนี้นะครับ จะเห็นว่า เดี๋ยวนะครับลม มันปลิวนะครับ จะเห็นว่า เขาจะขึ้นต้นด้วยนะครับ เขียนว่านะโมพุทธายะนะครับนะ ตรงนี้นะครับนะโมพุทธายะนะครับ ตรงนี้นะครับนะโมพุทธายะนะครับ เป็นผ้ายันชุบน้ำมันนะครับแล้วด้าน เห็นปะครับ จุดสังเกตดีๆนะครับ ดูรายละเอียดของผ้า ที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง คือมันลมนะครับ นะครับสีของ ผ้าถุงของนางนะครับเห็นไหมครับ มีทั้งเหมือนกันและไม่เหมือนกันนะครับด้านนี้เห็นไหมครับ สีของ ผ้าถุงนะครับกับเสื้อจะเหมือนกันทั้งสองนะครับ แต่เท้า พญาเขาคำนี่จะต้องโผล่มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผืนนี้เห็นไหมครับผืนนี้ สังเกตนะครับ สี ของผ้านุ่งนะครับ จะต่างสีกัน ผ้านุ่งก็ต่างสีกันนะครับแต่อีกผืนหนึ่ง ครับเหมือนกันนะครับ เหมือนกันสองนางนะครับ แล้วหลักสังเกตที่ แท้เก๊แล้วเนี่ย นะครับ จะดูได้จากสังเกตนะครับ ครั้งนี้นะครับ อักขระ จะมีอยู่สี่แถวด้านกลางนะครับ เขาเรียกว่าผ้ายันต์ควายเขาคำน้อยนะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ผ้ายันต์ควายเขาคำน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีอยู่สองผืนคนลักษณะอยู่อย่างนี้นะครับผ้าตรงนี้นะครับ แกะออกจากกรอบเพิ่งแกะออกจากกรอบมาผืนหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ อักขระจะมีอยู่สี่แถวด้านตรงนี้นะครับของเก๊ จะมีแถวหนึ่งบ้างสองแถวบ้างนะครับสามแถวบ้าง นะครับ ลอกเลียนแบบนี้ยังไม่เหมือนนะครับของเก๊ ถามว่ามีของเก๊ไม่มีนะครับแต่ยัง แต่ยัง ทำไม่เนียนพอนะครับผม สามารถแยกได้นะครับ จุดสังเกตดีๆนะครับ เป็นลักษณะเมตตามหานิยมนะครับ เป็นผ้ายันเมตตามหานิยมนะครับเขาเรียกว่า ผ้ายันต์ควายเขาคำน้อยนะครับ นี่ครับผ้ายันมันถูกพับอยู่ เลยไม่มองไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นเป็น โอเคนะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับ สวัสดีครับผม